มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Feed and Go ใน part ที่ 120 ที่ผมกำลังจะกลายเป็นล้อไหน มันมาแล้วคุณผู้ชมผมรู้สึกได้ <laughs> ไม่ <laughs> ซึ่งคลิปนี้ก็เหมือนกับคลิปที่แล้วเลยคุณผู้ชมผมจะมาตามเก็บตัวที่ผมยังไม่เคยได้เล่นหรืออาจจะเคยเล่นไปแล้วแต่ว่าเล่นแค่นิดเดียว แต่คลิปที่แล้วก็มีคุณผู้ชมคอมเมนต์บอกว่าผมลืมตัวนั้นตัวนี้ไปหรือเปล่าจริงๆผมไม่ได้ลืมนะครับเพียงแค่ยังไม่ได้เล่นเท่านั้นเอง เพราะว่าดูแล้วเกมนี้มันอัปเดตปีละครั้งครับคุณผู้ชม <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเรารีบเล่นจนปลาหมดเดี๋ยวมันไม่มีปลาให้เล่น ซึ่งในคลิปนี้ตัวที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาเล่นนั่นก็คือเป็นตัวที่มีอยู่ในเกมนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถเล่นได้เราต้องใช้หมดนะครับถึงจะสามารถเล่นได้ นี่แหละคุณผู้ชมตัวนี้แหละมาเริ่มมาเชียว <laughs> ตัวนี้ก็มีชื่อว่า LeopardSeal นั่นเองนะครับหรือชื่อภาษาไทยเรียกว่าแมวน้ำเสือดาว แมวน้ำเสือดาวหรือชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า LeopardSeal หรือจะเป็นชื่อวิทยาศาสตร์เรียกว่า Hydrurga leptonyx
Hydrurga leptonyx.
ถูกไหม ถูกเถอะ <laughs> หรือบางทีเรียกว่าเสือดาวทะเลเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในวงแมวน้ำแท้และเป็นแมวน้ำเพียงชนิดเดียวที่อยู่ในสกุลไฮโดกา โดยคำว่าไฮโดกานั้นเป็นภาษากรีกหมายถึงคนทำงานทางน้ำและเลปโทนิกแปลว่ากรงเล็บขนาดเล็ก ตัดภาพกลับมาแมวน้ำยักษ์ของเราตัวนี้ครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ไปไหน <laughs> มาดูที่ stat เริ่มต้นของตัวนี้กันก่อนเลือด 193 damage 17 น้ำหนัก 10 กิโลกรัมความเร็วในการกัด 0.8 ต่อวินาทีส่วน ability ของตัวนี้นั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันมีไหมเพราะว่าตัวมันบางขอบคุณครับ อ่ะไม่มีนะครับคุณผู้ชม <laughs> ผมต้องลุ้นไหมเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องลุ้น <laughs> เรามาเกิดบนนี้ก็แสดงว่าเราสามารถเดินบนบกได้คุณผู้ชมแจ๋วอ่ะเดี๋ยว เอามาขอกับวานเพชฌฆาตก่อนเลยคุณผู้ชมเลือดเรา192ก่อนเล่น193แล้วตรงนั้นเยอะซะด้วย <laughs> นี่เอาตัวนี้ก่อนคุณผู้ชม ถอยก่อนถอยก่อนวานสเปิร์มมาโอ้ย <laughs> เกลืออ่ะ เมื่อกี้นี้เลือดผมยังเหลือคุณผู้ชมเหลือๆเลยแต่อยู่ๆก็ตายแสดงว่าตัวนี้มันต้องโผล่ขึ้นมาหายใจแต่เผอิญเมื่อกี้นี้ทั้งวาฬเพชฌฆาตทั้งวาฬสเปิร์มผมเลยไม่ทันได้สังเกตแต่คือเราลงน้ำมาเนี่ยทันถึง30วิเหรอคุณผู้ชม ฮะ ผมว่าไม่ถึงไม่ควรลองกับวาฬเพชฌฆาตนี่ไง20วิก็ยังไม่ถึง <laughs> แล้วคือแดงอย่างไวปกติตัวที่ต้องขึ้นมาหายใจเนี่ยมันจะเหลืองแล้วก็ค่อยๆแดงนะครับแต่ตัวเนี้ยเหลืองปุ๊บแดงปั๊บ <laughs> อ่ะพูดถึงก็เหลืองเลยโอ้ยตุยแบบเนี้ยตุย ดูแล้วคลิปนี้ผมคง ต้องเปิด ออกซิเจนไม่จำกัดและล่าสุดก็โดดโตเข้าไปแล้ว <laughs> โอ้ย
A few moments later.
ฉันออกไปเปิดออกซิเจนไม่จำกัดมาแล้วนาวาน ขอเวลาให้ฉันสักครู่เดี๋ยวฉันกลับมาใหม่เพราะฉันต้องกลับไปเกิดใหม่ เริ่มต้นกับวาฬเพชฌฆาตต่อมาฉลามวาฬ แล้วก็มานาวาฬนี่ตัวเดิมปะเนี่ย <laughs> นี่ ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหมแต่ครั้งเนี้ยดีดีดีแล้วที่เราเข้าข้างๆ <laughs> จริงๆเราก็สามารถจัดการได้เลยนะครับตั้งแต่เลเวล1แต่ผมไม่อยากให้คลิปมันจบไวเนี่ยบอกแล้วเข้าข้างๆเรียบร้อยทุกตัว จบไวหมายถึงคลิปเนี้ยจบไวแน่ๆ เลเวล3ต้องมีคุณผู้ชม มาจากไหนมาจากไหนโอ้โห เอาสะดุ้งขึ้นไปบนน้ำเลยไม่ นานคำโตโตเต็มคำพอดี <laughs> ชิ้นนั้นผมขอคืนแบบคูณ2เลยกันแล้วกัน รวมชิ้นเนี้ยของพี่ด้วย เลเวล3เอาตรงๆผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเลยนานเอาแล้วเอาแล้ว เหมือนเดิมเลย เหมือนเลเวล1เลย อุ๊ยของใครขอผมเลยละกัน ของพี่นี่เองผมขอ <laughs> แค่นี้น่าจะให้กันได้ใช่ไหม เหมือนจะไม่ได้สินะถ้างั้นผมขอเอาจากพี่เลยก็แล้วกันนี่เข้าข้างๆเรียบร้อยทุกตัว damage เข้าทีละ27นะครับ เสร็จผมยังไงก็เสร็จผม ถึงเวลานอนของแกแล้ววาฬเพชฌฆาตเพราะผมจะเฉิดฉายเฉิดฉายเฉิดฉายเพราะตายมาหลายครั้งแล้วแบบนั้นก็ไม่เอาละ <laughs> เรียบร้อยโอ้ยแหม ได้มาหมดนี่ตั้งตัวกันได้เลยคุณผู้ชม มีแขกไม่พึงประสงค์มาอีกแล้วอย่า เลเวล5คุณผู้ชมแล้วก็ไปแล้วเลเวล6ทินบะเริ่มเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> เนี่ยเมลูกา ปากแกก็เล็กทำไมดูชิ้นเมื่อกี้นี้เข้าไปได้ มาทีละตัวทีละตัวไม่ผมไม่กลับไปเกิดใหม่อย่างแน่นอนคุณผู้ชมเอาสิมาให้สอง <laughs> ตอนแรกกะว่าจะขอแค่ตั้งตัวกับวานเพชฌฆาตแต่พอเบลูก้าโผล่มาเท่านั้นแหละมั่นคงกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชม คือมันแหมนิ่งแต่ยังดูดเนื้อเข้าไปได้เกินไปมุย <laughs> ถ้าตัวนี้เข้ามาอีกผมนี่มหาเศรษฐีแล้วนะ ตั้งตรงตั้งตัวไม่ต้องตั้งกันละคุณผู้ชมผมขอเป็นมหาเศรษฐีเลยก็แล้วกัน <laughs> แหม18เวลฉลามวาฬเห็นผมอีกทีคงช็อก ฉลามนั้นชอบงับคน ส่วนผมก็ชอบงับคนเหมือนกันนะ <laughs> ขออีกตัวคลิปนี้ขออีกตัวเอาหมดไม่มีเหลือ ดีนะที่ไม่เหลือไว้ มาเผื่อได้ ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ได้นาน เนี่ยพอกลับมาอีกที <laughs> โอ้โห หายหมดเลย หมายถึงตัวอื่นนะไม่ใช่วานสเปิร์มเพราะวานสเปิร์มมันเล่นกินทุกตัวไปหมดแล้ว <laughs> แล้วไม่ spawn ซะด้วยเจริญพรกันเลยคุณผู้ชม เลเวล 20 น่าจะพอบู๊กับโคโนซอร์ได้อยู่คุณผู้ชมโอ้โหถอยก่อนถอยถอยถอยยาวเลย <laughs> เข้าไปเรียบร้อยแน่ๆและเท่าที่ผมดูก็เหมือนจะไม่เหลือตัวไหนให้ผมกินแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยแอบ spawn ไว้แล้วนี่แมงกะพรุนไม่รู้เลเวลเท่าไหร่นะครับแต่ผมขอ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวแหมเยอะอยู่หมายถึงเลือดผมเนี่ยลดเยอะอยู่ <laughs> เหลืออีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ผมแอบ spawn ไว้คุณผู้ชมนั่นก็คือเนี่ยตัวเนี้ยสายไปละสายไปละ หนีไปไหนไม่หนีหนีเรากัดลิ้นตัวเองเฉย <laughs> หนีไปไหนไม่หนีหนีมาติดซอก แหมก็เรียบร้อยไปตามระเบียบ ตรงนี้พอจะมีฉลามขาวอ่ะนั่นไงเจอแล้ว ฉลามนั้นชอบงับคุณส่วนผมชิงงับฉลามก่อนเลยเป็นไง <laughs> อีกตัวนี่อย่าเหลือไว้นะครับคลิปเนี้ยเหลือไว้มันเสียดาย โอเคเลเวล31ไปบู๊กับโคโนซอร์กันเลย เดี๋ยวข้างหน้ามีแมงกะพรุนอีกหนึ่งตัวคุณผู้ชม แต่เหลือไว้มันก็น่าเสียดายเพราะฉะนั้นงับไปเลย เผื่อเอาไว้ก่อนเผื่อแพ้คนอซอเผื่อตัวอื่นมาแอบกิน ตรงนี้ก็มีคุณผู้ชมแต่พอก่อนเดี๋ยวเราจะเผื่อเยอะกันจนเกินไป <laughs> เอา มันหันมาหาผมแบบนี้ผมควรจะหันไปหาหมึกตัวเมื่อกี้นี้ก่อนไหม หูเกือบหมดหลอดคุณผู้ชม <laughs> ดีนะที่เมื่อกี้นี้เราเผื่อแมงกะพรุนตัวนั้นไว้ถ้าไม่ได้เผื่อเอาไว้ก็ดูแล้วน่าจะตุยลูเย่ฮะตู่เธอจะแย่ ทั้งแมปตอนเนี้ยผมว่าน่าจะเหลือแค่บอสนะครับให้เรากินเนี่ย <laughs> เรียบร้อยต่อไปก็เมกาโลดอนกับพ็อกนาโทดอน แต่ในคลิปนี้ผมจะขอตัด2ตัวนั้นทิ้งออกไปเลยเพราะว่าผมหาไม่เจอ <laughs> นั่นเลยครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมก็เลยแอบ spawn บอสตัวใหม่ของคลิปนี้ไว้แล้ว ซึ่งตอนนี้มันอยู่บนบกนะครับเพราะว่าเราสามารถเดินขึ้นไปบนบกได้แต่เดินไปมันอาจจะธรรมดาเพราะฉะนั้นก็บินกันไปเลยสิครับ <laughs> นี่ ตัวอื่นไม่สามารถทำได้นะครับผมลองแล้ว นี่เลยคุณผู้ชมบอสตัวสุดท้ายของคลิปนี้ ผมว่าเรากลับไป spawn หาเวลกับเมกาโลดอนกันก่อนจะดีกว่า
3,000 years later.
กลับมาแล้วผมกลับมาแล้วหลังใช้เวลาไปโอ้นานพอสมควร <laughs> มายังไง พอดูดไม่ได้ก็ทำ damage ไม่ได้เช่นกันแต่ damage ผม 7,000 ก็เรียบร้อยไปตามระเบียบ <laughs> และผมก็รู้แล้วว่าทำไมตัวเนี้ยมันถึงต้องบินเพราะว่าเนี่ยพอเลเวลเราเยอะเดินขึ้นบกมามันจะเป็นแบบนี้เลย <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับสู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้นหมายถึงอัปเดตเนี่ยนานละนานเกินไปละ